คือ จากนั้นอันนี้คือคลิป Forsaken ครั้งแรก ซึ่งผมเล่น Forsaken มานานแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งมาทำคลิปอันนี้ครั้งแรกนะครับ <coughs> ก็จะมีคำหยาบนิดนึงคำเตือนอย่าไปใช้แล้วกัน ที่จริงรู้นานแล้วว่าไอ้นี่ตายแล้วแต่ว่าทำไมมันยังพูดได้ แล้วก็จะไป <coughs> ตรงนี้ มันจะมีปีศาจเค้กอยู่ ไม่รู้ทำอะไรได้ แล้วรู้ไอ้นั่นเพื่อนผมเองเอ็มยูปะ ฮะ ผมไม่ชอบเล่นตัวละครอย่าง ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมี skin แล้วเจสกี้อะ บิลแมนยังไม่มี skin 00007N7 ยังไม่มี skin เหมือนกัน พิซซ่าแมนก็ยังไม่มี skin แล้วก็นูไม่มี skin แล้วก็ตัวนี้มี skin อยู่ แล้วตัวนี้ก็จะมี skin ว้าวว่ะเจสัน <coughs> skin อะไรวะไม่เคยเห็น แต่สังเกตไหม <coughs> ตัวนี้จะหน้าบึ้งใช่ไหม แต่ตอนใช้โหมด อ่ะทำไมกดไม่ได้ แสดงว่าฆาตกรออกเกม อันนี้เป็นอีกรหัสหนึ่งชื่อ 434YTY เป็นรหัสเทพ เป็นรหัสที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว <coughs> เป็นรหัสที่ผมว่าเทพเลยล่ะ เพราะเนื่องจาก <coughs> ตังเยอะ เคยตัวละครเยอะ แล้วก็รหัสเด็ดเรียวก็ยังเทพด้วย เจสันอีกแล้ว <coughs> ไหนลองดูหน่อย วิธีจะทำใช้ท่านี้ก็บางคนก็รู้แต่บางคนก็ไม่รู้เพราะไม่เคยเล่น วิธีใช้ท่าโจมตีอย่างพันใช่ไหม คือต้องให้ศัตรูโจมเราต้องใช้บล็อกแล้วก็ต้องโจมตีที่บล็อกไปด้วย เพื่อนไม่ได้ล่อเลยมาใช่ไหม ก็ไม่ได้ล่อเลยมาแหละ แต่เอเลี่ยนมาจากไหน <coughs> ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง มีพลังที่ค่อนข้างที่จะสูงเท่าไหร่ ไหนไปไกลไปไกลไปไกลไปด้วยด้วยช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย เกือบตายแล้วกู มันไม่เห็นมันไม่เห็น โอ้ชิบหาย ดีที่ไม่ตาย <coughs> มันมีเรื่องหายากอย่างคือเลือดเหลือศูนย์แต่ไม่ตาย เรื่องก็หายากเลย คลิปก็จะเป็นอะไรประมาณ 6 นาที 40 วิ ก็ใกล้จบแล้ว ให้มันเถอะคลิปนี้จบแล้ว